เรื่องของเราสองคนนะ ฉันไม่เห็นด้วย
สวัสดีค่ะแม่ นี่ยศแฟนหนูเองนะคะ
แม่สวัสดีครับ
ไปเข้าบ้านลูก
ครั้งแรกที่พาแฟนมาบ้านแม่ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ฟาง ปอกผลไม้ให้ผมหน่อยสิ
อ๋อ ได้ค่ะ รอแป๊บนึงนะ
ฟางเสร็จยังเนี่ยนานแล้วนะ
นี่ลูก
ฟาง เสร็จยังเอาน้ำให้ผมด้วย
ได้ค่ะคุณ รอแป๊บนึงนะ
นี่เขาใช้ลูกแม่แบบนี้เลยเหรอ
ก็เขาลูกคนเดียวนี่ค่ะแม่ มีเอาแต่ใจบ้างเป็นเรื่องธรรมดา แต่เขานิสัยดีมากเลยนะคะแม่
เขาเป็นลูกคนเดียวที่เอาแต่ใจแล้วไงล่ะลูก เขาทำให้ลูกแม่ต้องลำบากนะสิ
ผลไม้ค่ะคุณ
น้ำผมอะ
อ๋อ ได้ค่ะ เดี๋ยวไปเอาให้นะ
เอาที่เฮ้ย
น้ำค่ะคุณ
เอาดิเฮ้ย โอ้ย เร็วๆเฮ้ยเข้าได้เข้าได้เข้าได้เอาเลยเอาเลย โอ้ อะไรวะ
ที่จริงอะ นายไม่เหมาะที่จะมาเป็นลูกเขยฉันเลย แตกต่างจากที่ฉันคิดไว้เยอะเลย
แม่คะ
นี่ลูกสาวฉันมันรักนายก็ถึงได้พานายมาทำความรู้จักกับฉัน แล้วนายล่ะ จะพาฟางไปทำความรู้จักกับพ่อแม่เมื่อไหร่
ที่ผมมาวันเนี้ย พ่อแม่ผมเขายังไม่รู้เรื่องเลยด้วยซ้ำ
เรื่องของเราสองคนนะ ฉันไม่เห็นด้วย กินเสร็จแล้วก็กลับไปได้เลย
แม่คะ
แม่คุณทำแบบนี้หมายความว่าไงฮะ เราเลิกกัน ต่อไปนี้คุณไม่ต้องติดต่อมาหาผมอีกนะ
ทำไมฉันรู้สึกไม่สบายใจเลย ครั้งก่อนที่พาแฟนมารู้จักกับแม่ แม่ไม่เห็นด้วยจนทำให้เราต้องเลิกกันไป ครั้งนี้จะเป็นเหมือนครั้งก่อนไหม คุณคะ ให้ฉันช่วยนะ
ไม่เป็นไรหรอกคุณ ผมถือได้อยู่ฝากปิดประตูหน่อยสิ ไปเราไปหาแม่กันเถอะ
สืบ ถ้าคุณไปเจอแม่ฉันแล้ว เวลาที่แม่ฉันพูดอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ดี คุณอย่าถือสาแม่เลยนะคะ แล้วอย่าเก็บมาคิดมากล่ะ
ฟางคุณไม่ต้องคิดมากหรอก ผู้ใหญ่เขาพูดอ่ะเขาคงหวังดีกับเราแหละ คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะ ผมอ่ะไม่ทำให้คุณลำบากใจหรอก
ค่ะ
ไปหาแม่กันเถอะ
สวัสดีค่ะแม่ คิดถึงแม่ที่สุดเลยค่ะ
คิดถึงเหมือนกัน
แม่คะ นี่สืบนะคะ
สวัสดีครับแม่ วันนี้ผมซื้อยาสมุนไพรมาให้แม่ด้วยนะครับ แล้วก็มีเสื้อกันหนาวด้วยนะครับ แล้วก็ผมซื้อผักผลไม้มาเต็มเลยครับแม่
เอาอะไรมาเยอะแยะเลยลูก วันหลังไม่ต้องแล้วนะลูก แค่มาหา แม่ก็ดีใจมากแล้ว ไปเข้าบ้านก่อนลูก เข้าบ้านก่อนเลย
ครับ
คราวนี้ไม่เป็นเหมือนอย่างที่คิด แม่ดูยิ้มแย้มมีความสุข
นั่งก่อนลูกนั่งก่อน เดี๋ยวแม่ไปทำกับข้าวให้
ไม่เป็นไรหรอกครับแม่ ให้ผมทำนะ
ไม่เป็นไรลูก ก็ลูกเป็นแขกอะไปนั่งเถอะ เดี๋ยวแม่ทำกับข้าวเอง
ปกติผมอยู่บ้าน ผมก็ทำอาหารเป็นประจำอยู่แล้วครับแม่ มื้อเนี้ยให้ผมลงมือทำนะครับ และเดี๋ยวแม่รอชิมอาหารที่ผมทำได้เลยครับ
งั้นให้ฉันไปช่วยนะ
ไม่เป็นไรหรอกคุณ คุณนั่งคุยกับแม่เถอะ
ให้ฉันไปช่วยเธอ
คุณอย่าดื้อสิ คุณไม่เจอแม่นานแล้วอ่ะ ก็อยู่นั่งคุยกับแม่สิ อ่ะกระเป๋าคุณ กับข้าวเสร็จแล้วนะครับ มาทานอาหารกันครับ
ไปทานข้าวกันค่ะแม่
จ้ะ อืม กลิ่นหอมจัง จะอร่อยไหมนะ
ต้องลองค่ะแม่
คุณแม่ครับคุณแม่ลองชิมต้มจืดผมดูนะครับผมทำสุดฝีมือเลย นี่ครับ อ่ะฟางนี่ของคุณ ทานเยอะๆนะ
ขอบคุณค่ะ
อืม อร่อยจริงๆ ใช้ได้
ขอบคุณครับ แม่ครับช่วง2-3 วันเนี้ยแม่มีเวลาว่างบ้างไหมครับ พอดีว่าพ่อแม่ผมเขาจะมาเที่ยวหาครับ เขาเห็นว่าผมกับฟางอ่ะ คบกันมาได้สักพักแล้วมันก็สมควรที่จะให้พ่อแม่ได้รู้จักกันแล้วครับ
ดีเลยลูก แม่น่ะว่างทุกวัน นัดมาได้เลย
โอเคเลยครับแม่ดีเลยครับ
งั้นกินกันเถอะ
แม่ครับเดี๋ยวตรงเนี้ยให้ผมจัดการนะครับ แม่ไปนั่งที่โซฟาเถอะครับ
ไปค่ะแม่
คนนี้ ใช้ได้เลย
รอบนี้ทำไมแม่ทำดีกับสืบคะ กลัวเขาจะไม่เอาลูกสาวแม่เหรอคะ
แม่เห็นหน้าสืบครั้งแรก แม่ก็ดูออก แม่เห็นเขาถือของพะรุงพะรัง เต็มไม้เต็มมือไปหมด และยังถือกระเป๋าให้ลูกอีก นั่นก็แสดงให้เห็นว่าเขามีความห่วงใยลูกของแม่ ที่สำคัญนะลูก เขาได้บอกให้ทางบ้านเขารับรู้เรื่องของลูกสองคน นั่นก็แสดงให้เห็นว่าเขามีความจริงใจกับลูกของแม่ ใครดี ใครไม่ดี แม่ได้เห็น แม่ก็รู้แล้วลูก
ทั้งสองคนคุยอะไรกันอยู่ครับเนี่ยดูยิ้มมีความสุขดีจังเลย
แม่กำลังชมคุณอยู่ค่ะ
นี่ครับผลไม้ครับ ผมต้องขอบคุณแม่มากเลยนะครับที่แม่มีลูกสาวที่น่ารักอย่างนี้เพื่อผม ผมสัญญาเลยนะครับว่าผมจะดูแลและรักฟางคนเดียวตลอดชีวิต
ความรัก ความหวังดี ที่มีต่อลูก ถึงแม้แม่จะไม่สามารถอยู่ปกป้องดูแลลูกได้ตลอด ขอแค่ ให้ลูกได้เจอคนที่ดี คนที่รัก และสามารถดูแลลูกแม่ได้ แค่นี้แม่ก็สบายใจแล้ว